มุมนะ เบิ่งมุมนะ
ออกนี่แล้วบอกครับ
ย้ายมุมนะ ย้ายมุมพี่น้อง
ครับ ก็ตอนนี้กำลังทำความสะอาดกันอยู่นะครับ นั่งทำความสะอาดบ่ออยู่นะครับ
น้ำอยู่ที่พักมันหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยัง อาตมาเมื่อเช้านี้
เอา หนึ่ง สอง สาม สี่
ไปเอามาล้าง
ต้องยกไปล้างนะครับ ต้องยกไปล้าง
จ้า
ตัวนะครับเนาะ
นี่ล้างให้บอก
เอาเดี๋ยว
ถ้าล้างอีกก็ไปยกถังน้ำมา ไปแบกมาเลย
ช่วยกันล้าง
เดี๋ยวผมเอารถ
อ่างนะคะ
เดี๋ยวผมเอารถไปกดเอามาสองถังมาล้างใหม่
เอามาหลายๆ ถังก็ได้ เอา
เอาผ้าล้างจาน
เอาผ้าหมดเลยพี่
เอาสกอตไบรท์หมดแล้วครับ พัดตัว
เอาผ้ามาด้วยนะ เอาฟองน้ำมันก็ขาดเลย ฟองน้ำมัน
น่ะ โจคู่นี่
อย่างเห็ดมันบ่เปื่อย ตากฝนได้
ทุบมาอีก โจลุง ลูกเจ็บหัว
<laughs>
เป็นกำลังใจให้กับ
เป็นกำลังใจให้กับ
เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะมาอัปเดตให้ได้ชมกันเรื่อยๆ นะคะ ว่าในช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะคะ
แป๊บมานะ
ถ้าจะมาปะทามากกว่าแล้วเราหมดหรือเปล่าเพราะว่าเขามีหินมีอะไรมาด้วย อ่า ใช่ใช่ใช่เขามีหินมีอะไรมาด้วย เขาเรียกไปอ่ะ โอเค เรียกปูนขาวนะ ลูกมันทายหนูแม่ ลูกไปลูกค่ะ ลูกไปทายหนูนะ
ครับผม มันจะสะอาดครับ อยู่บ้าน ทุกวันพระ ก็จะล้างแบบนี้นะครับทุกท่าน เอาให้มันสะอาดสะอ้านนะครับ
เรียกปูนขาวนะ
เสียได้หรอ
น้ำยาล้างจานกับแปรง
ใส่กันบ่เอา
ซักผ้ามาไว้
แข่งต่อแข่งเลยมั้ย
โอ้
เอาไว้เลย
แม่มา
ใส่รองเท้าอะไร
เวลาล้างก็
ใส่รองเท้าอะไร
บัว ตีเป็นใหญ่กว่า
มันใหญ่
อยู่บ้านผมโจมก็ได้ผมมีแต่เอาน้ำใหม่เขาเราก็วิทน้ำออก
เออจะนี้ต่อไป
ครับ
มันคือบ่เปิด
มันเห็ดตัวเดียวก็ได้เด้
จุกข้างล่างล่างหลดต้องยกลง
เอาผ้า
มันมีจุกล่างอยู่ข้างใต้ไหม
มีบ่
มีนั่นเด้
ได้มีที่ระบาย
เนี่ยมันมีรูระบายอยู่เนี่ย
นี่ไงอ๋อ
เปิดจุกแล้วให้มันระบายออกไปเลยมันจะได้ไม่นั่นเวลาเราล้างไม่ต้องยก เออเห็นไหม
โอ้ย
เออ
โอ้โห
เอาครีมต้องเอาครีมมาปิด
นะความครับ เดี๋ยวนะ
เออเออ
เดี๋ยวผมเทน้ำก่อนไอ้บานุเทน้ำสะอาดให้หน่อย
โอ้ ตอนนี้ล้างอ่างนะครับก็จะเติมน้ำ
ก็หมุนไหมหมุน
เดี๋ยว
โอ้
มาเนาะ
เอายกอ่างสะอาดเลยนะ
มีรูระบายไหมบอล
มีค่ะ
แต่ว่ามันตัน
มันตันแล้วครับ
มันต่ำหาอะไรหมุน
อยู่ไหน
เขาใส่ไปอยู่นี่แต่ว่ามันตัน
ต้องหาอะไร
ปูนตัน
โอ้ไปที่เรา
นะผู้ชาย
โอ้สวยงาม
มาผู้ชาย
มาเป็นกระเทย
เป็นแอดไตไว้ก่อนวันนี้
ฝากด้วยนะครับพี่
นะครับ หนึ่งสอง
ปุ๊บ ไปแล้วนะครับเนาะ นี่เป็นอ่างน้ำนะครับ ให้
ระวังช้างน้อย
เติมน้ำลงไป
บอกให้ยกจานน้อยออกจากก้อน
ไปเด้อ
สางสางสาง
มันฐานมันไม่ได้ลุง
เรียงได้ลุงเรียงมาทางสี
ใช่ต้องยกเข้ามา
แต่มันจะอยู่ใน
<laughs>
อ่างน้ำ
ดึงตัวนั้นออก
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวปรับปรุงพื้นที่ ย้ายกระถางนะครับ เข้าจุดหน้าองค์พ่อปู่ยศสุวรรณนะครับผม